สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กัน สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดต้องบอกเลยนะว่าเดือนนี้ความรักของคุณดีมากเลย เรามองว่าตัวของคุณเนี่ยคิดนะว่า เอ้ยไม่จริงหรอกนะคะ ว่าจะได้เจอกับความรักที่ดี เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอกับความรักที่ล้มเหลวมาค่อนข้างเยอะ ความรักที่ไปต่อไม่ได้ หรือว่าเป็นความรักที่มีคนที่มีเจ้าของอะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วทำให้คุณต้องมานั่งเสียใจทีหลัง มันเลยทำให้คุณเนี่ยสร้างกำแพงให้กับในเรื่องของความรัก ต่อให้เราอยากที่จะมีความรักมากๆก็เถอะ แต่ว่าเราเองก็ไม่ได้มีความมั่นใจว่าเออเราจะได้เจอกับคนดีๆนะคะ แต่ในเดือนนี้นะ ตัวคุณเนี่ยกำลังจะได้เจอกับใครบางคนที่โชคชะตาเขาได้กำหนดมาไว้แล้วว่ายังไงจะต้องมาเจอกัน ยังไงก็ต้องได้มารู้จักกันนะคะ คนที่เราพูดถึงเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีน ชาวลัคนาราศีเมถุนก็ได้นะคะ เขาสามารถเข้ามาในชีวิตของคุณผ่านทางเพื่อน ผ่านทาง connection ที่เรามีร่วมกันได้นะ คนคนนี้ ตอนที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เรามองว่าเขาเข้ามาแบบเป็นมิตรภาพที่ดี เป็นคนรู้จักกันนะคะ แต่เขาอะรู้สึกดีกับคุณตั้งแต่แรกเจอเลย ปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเจอ คือไม่ได้คิดแบบเป็นเพื่อนน่ะ พูดง่ายๆนะคะ คนคนนี้ตั้งแต่เจอคุณเขาก็หาทางตลอดเลยว่าจะทำยังไงจะได้เข้ามาหาคุณหรือว่าจะได้ทำความรู้จักคุณมากขึ้น เพราะเขาอยากสานต่อความสัมพันธ์ที่มีกับคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้ เรามองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองเก่งนะ เป็นคนที่เวลาที่เขารักใครอ่ะ เขารักจริง แล้วก็เป็นคนจริงจังมากๆกับในเรื่องของความรักนะคะ เขาอะเป็นคนรักครอบครัวมากๆเลยนะ แล้วอยากที่จะมีครอบครัวเป็นของตัวเอง อยากที่จะมีลูกอะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ ค่อนข้าง ถ้าสมมติรักใครนะ คนคนนี้คือกะคบกันแบบยาวๆเลย ไม่ใช่คนที่แบบเข้ามาแล้วก็ ผ่านไปอย่างเงี้ย เขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้อินกับความสัมพันธ์นะ เขาจะอินมากๆ อินจนแบบยากอะ ยากที่จะทำใจถ้าต้องเลิกกันหรือว่าต้องห่างกันออกไปนะคะ ใช้เวลานานมากๆเลยคนคนนี้กว่าที่จะ move on กับความรักในแต่ละครั้ง เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มีโอกาสสูงอะในการที่จะพัฒนากันต่อไปนะคะ เพราะว่าพอได้มาทำความรู้จักกันแล้วอะความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันดูจะพัฒนาก้าวหน้าไปได้แบบรวดเร็วมากๆ แล้วมันดู smooth ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดอะ เวลาถ้าสมมติคุณอยากที่จะชวนเขาออกไปข้างนอก มันจะเป็นคำว่า yes มันจะเป็นคำว่า เอ้ย ไปไปไป คือมันจะไม่มี มันจะไม่มีแบบข้ออ้าง หรือว่ามันจะไม่มีความยากลำบากในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้เลยอะนะคะ แล้วเรารู้สึกว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเข้าใจจริงๆว่า เออ ความรักที่ดีอะมันเป็นยังไง ความรักที่มันใช่อะมันไม่จำเป็นที่จะต้องยากเลย ทุกอย่างมันจะโฟลว์ทุกอย่างมันจะเป็นความสบายใจ ทำให้เรารู้สึกว่า คนคนนี้เป็นคนของเรานะคะ ไม่ใช่ความรักที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องแบบ นอนไม่ได้ตอนกลางคืน เพราะว่าต้องมานั่งคิดมากว่า เอ้ย เขาจะคุยกับใครหรือเปล่า หรือว่าเขาจะออกไปไหนกับใครไหม คือมัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความรักในรูปแบบอย่างนั้นเลยอะนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Consciousness นะคะ ความรักที่กำลังจะเข้ามาในตอนนี้นะ มันเป็นความรักที่เข้ามาในเวลาที่เหมาะสมมากๆสำหรับคุณ เพราะว่ามันเข้ามาในวันที่คุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากพอ ในวันที่คุณเรียนรู้ถึงข้อผิดพลาดที่คุณเคยทำมาในอดีตเกี่ยวกับความรัก อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ work ในอดีตอะเรารู้สึกว่าคุณเองได้มีการปรับปรุงตัว แล้วก็ได้มีการพยายามที่จะเอาสิ่งดีๆจากความสัมพันธ์ในอดีตมาใช้ในความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น Calling in your soulmate คนที่เข้ามาเนี่ยเขาตรงตามสเปคของคุณเลยนะคะ หลายๆคนน่ะคุณมีคนที่คุณอยากที่จะได้มาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก แล้วคนคนนี้เขามีทุกอย่างตรงตามอย่างที่คุณต้องการเลย แล้วเป็นคนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเอง พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาคุณ ไม่ใช่คนที่อีโก้สูง ไม่ใช่คนที่ไม่รับฟัง Romantic feelings นะคะ คนคนนี้เขารู้สึกกับคุณตั้งแต่แรกเจอเลยนะ แล้วรู้สึกแบบ intense มากๆนะคะ เขาชอบคุณมากๆอ่ะ มันมีความรู้สึกที่มันไม่ใช่เพื่อนตั้งแต่แรกเจอ เขารู้ เขารู้ตั้งแต่วันแรกที่เจอกับคุณเลยว่าเขาปิ๊งคุณอ่ะ เขารู้สึกว่าแบบเป็นเพื่อนกันไม่ได้ ไม่ได้จริงๆนะคะ ยังไงก็ต้องแบบพัฒนาไปเป็นแฟนอย่างเดียวอ่ะ ไม่สามารถเป็นเพื่อนได้ Engagement ความสัมพันธ์ตรงนี้มีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะพัฒนาต่อไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคอมมิตกันในอนาคตสร้างครอบครัวกันในอนาคตได้ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนมิถุนายน เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวของคุณแล้วก็คนคุยนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่ความสัมพันธ์ที่ดีมันก็เหมือนกับเป็นแค่ฉากหน้า เพราะว่าลึกๆแล้วอ่ะคุณมีความสับสน คุณมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทั้งคุณและเขาไม่ได้พูดกันแบบตรงๆ ตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าไม่ค่อยกล้าที่จะพูดอะไรที่อยู่ในใจของคุณให้กับคนคุยของคุณฟัง เพราะคุณกลัวผลลัพธ์ของมันนะคะ คุณกลัวผลลัพธ์ของการกระทำของตัวคุณเอง กลัวว่าความสัมพันธ์จะไม่เหมือนเดิม เพราะทุกวันนี้ถามว่าดีไหม มันก็ดีแหละ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่า มันยังไม่พออยากที่จะได้มากกว่านี้ แต่คุณก็รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าคุณพูดหรือว่าคุณแสดงออกอะไรไปอ่ะ แล้วทำให้คนคุยของคุณไม่พอใจ ความสัมพันธ์มันอาจจะจบลงเลยก็ได้ หรือว่ามันอาจจะแบบแย่ลงไปกว่าเดิม มันก็เลยทำให้คุณไม่กล้าที่จะเสี่ยงนะคะ พอคุณไม่กล้าที่จะเสี่ยงอ่ะ ความสัมพันธ์มันก็เลยกลายเป็นว่า ต่อให้มันจะมีช่วงเวลาที่ดีมากๆอ่ะ แต่ว่ามันก็ดีไม่สุดสักที เหมือนมีอะไรที่มันยังฉุดคุณอยู่ข้างในนะคะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ย เขาเองก็รู้สึกในทิศทางเดียวกันนะ เขาก็เอง เออเขาเองก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมันมีอะไรที่ทำให้คุณไม่สามารถเปิดใจให้กับเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณดูอินไปกับเขา คุณดูมีความสุขไปกับเขาก็จริง แต่เขาก็รู้สึกว่ามันยังมีบางโมเมนต์ที่คุณหลบสายตาเขา คุณไม่กล้าที่จะพูดบางสิ่งบางอย่างอะในสายตาของคุณมันมันมีคำถามอยู่ แต่พอถึงเวลาเวลาที่เขาถามคุณว่าเออมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คุณเลือกที่จะเปลี่ยนเรื่องหรือว่า คุณเลือกที่จะไม่พูดถึงปัญหานะคะ คนคุยของคุณนะคะ เขาสามารถเป็นชาวลัคนาราศีธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี กรกฎพิจิก แล้วก็มีน แล้วก็ยังสามารถเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความอบอุ่นมากๆเลยนะ เราเรารู้สึกว่าคุณสามารถสัมผัสได้แหละว่าคนคนนี้เขาอบอุ่น เป็นคนที่มีความ friendly เพื่อนเยอะคนคนนี้นะคะ มีแต่คนเมตตา มีแต่คนเอ็นดูเขา แล้วเขาเป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆ ถ้าสมมติว่าเขารักใครอ่ะ เขารักจริง ใครที่เป็นเพื่อนกับเขาอะถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าคนคนนี้จะไม่มีวันทิ้งเพื่อน ไม่มีวันที่ทิ้งให้เพื่อนของเขาต้องอยู่คนเดียวอะมันก็เลยทำให้มีใครหลายๆคนที่ค่อนข้างที่จะแบบตกหลุมรักเขานะคะ แต่ว่าไม่กล้าที่จะพูดออกมาตรงๆกับเขาว่าแอบชอบเขาอยู่ แต่เรารู้สึกว่าตัวของคุณน่ะน่าจะสามารถสัมผัสได้ว่าในบรรดาเพื่อนๆในบรรดามิตรภาพที่เขามีอ่ะมีใครที่คิดไม่ซื่อกับเขา แล้วทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่า คุณเป็นกังวล คุณเป็นกังวลกับความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณไม่อยากที่จะให้มีบุคคลที่สามที่ใช้ความสนิทมาบังหน้า แล้วมาทำให้ใจเขาอะเบี่ยงไปนะคะ คุณอยากที่จะให้ attention อยากที่จะได้รับความรักทั้งหมดของเขามาไว้กับตัวเราแค่คนเดียว เราไม่ต้องการที่จะแบ่ง attention ตรงเนี้ยไป มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบ conflict อะรู้สึกว่าต่อให้มันจะมีความสุขกับความสัมพันธ์ แต่มันก็ยังมีความกังวลใจอยู่ตรงเนี้ยลึกๆนะคะ ว่าเอ้ยมันจะมีใครที่เข้ามาแล้วก็มาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเปลี่ยนไป ถามว่าตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขารู้ไหมนะคะว่ามีคนแอบชอบเขา แล้วมองว่าเขารู้นะ รู้อยู่เต็มอกเลยแหละว่ามีคนแอบชอบเขา แต่เขาก็ไม่เคยคิดอยากที่จะให้ความหวังใครอ่ะ คนคนนี้เหมือนกับเขาดูเป็นคนใจดีนะ ดูเป็นคนอ่อนโยน ดูเป็นคนแบบ gentle มากๆ แต่เขาก็เป็นคนที่เด็ดขาดเหมือนกัน ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับใครในด้านโรแมนติกอ่ะ เขาก็จะขีดเส้นเลยว่าเออเราเป็นเพื่อนกันนะ เราไม่สามารถที่จะเป็นไปได้มากกว่านี้ ตอนนี้เนี่ยเขาอยากให้คุณเชื่อใจเขาอะว่าเขาโฟกัสอยู่ที่ตัวคุณแค่คนเดียว เขาไม่ได้ไปโฟกัสกับคนอื่นเลย เขาเปิดโอกาสให้คุณแค่คนเดียวในการที่จะทำความรู้จักกัน แล้วเขาอะค่อนข้างจริงใจกับคุณมากๆ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับ ตั้งใจมากๆเลยอะในความรักตรงนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ รู้สึกว่าเป็นคนที่เข้ากันได้ คุณไม่ใช่แค่คนที่เขารู้สึกคลิกด้วย แต่เขารู้สึกว่าตัวของคุณกับเขาเข้ากันได้ เข้ากันได้แม้กระทั่งในวันที่ทะเลาะกัน คุณกับเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้ต้องมานั่งเสียใจกันอะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทนุถนอมความรู้สึกเขาในวันที่ดีแล้วก็วันที่ไม่ดี มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคนแบบนี้หายากมากๆเลยอะ แล้วเขาอยากที่จะให้โอกาสตัวเองได้มีความสุข เขาอยากที่จะอยู่กับคุณไปนานๆนะคะ ยิ่งอยู่กับคุณยิ่งทำความรู้จักกับคุณ เขายิ่งรู้สึกถึง connection รู้สึกถึงคำว่าครอบครัว รู้สึกถึงคำว่าบ้านน่ะ คุณคือบ้านให้กับเขา คุณคือ safe zone ให้กับเขา มันก็เลย กลายเป็นว่าเขาอะสามารถตัดกับทุกคนได้นะ แต่ไม่สามารถตัดคุณออกจากชีวิตได้ คุณคือที่หนึ่งสำหรับเขาไม่ต้องกลัวไปเลยนะคะ คนคนนี้ถ้าคุณพูดกับเขาตรงๆ ถ้าคุณมีการ communicate กับเขาตรงๆ ถึงสิ่งที่อยู่ในใจของคุณน่ะ เขาจะรับฟังถึงปัญหา และเขาจะแก้ปัญหาให้คุณ จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังเดินอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้แค่คนเดียว เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก communication นะคะ แล้วก็ heart to heart conversations ไพ่ขึ้นมา confirm หลายใบมากเลยนะ อยากให้คุณอะมีการพูดถึงปัญหาที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาในใจของคุณมากๆ คุณอยากที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ไพ่อยากให้คุณแสดงออกมันออกมานะคะ แล้วสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุขอะมันจะถูกทำให้หายไปหรือว่าลดน้อยลงนะคะ ตัวคนรักเอ่อตัวคนคุยของคุณน่ะเขาจริงจังในความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆ เขาพร้อมที่จะ take action เขาพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันดีขึ้นนะคะ Healing Family Issues นะ ความรู้สึกคุณสำคัญมากๆเลยสำหรับเขา เขาอยากที่จะทำให้คุณรู้สึกดี อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันไปต่อข้างหน้าได้แบบที่มีความมั่นคง ไม่มีแผลใจซึ่งกันและกัน ไม่อยากให้คุณเก็บอะไรเอาไว้ จนมันระเบิดทีหลังนะคะ You deserve love นะ เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ว่าคุณสมควรที่จะได้ความรักที่ดีที่สุด และเขาเองก็พร้อมนะที่จะให้ความรักที่มันดีที่สุดกับคุณนะคะ อยากให้คุณมีความมั่นใจในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับเดือนมิถุนายน เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักช่วงนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขมากๆเลยอะนะคะ ยิ่งใช้เวลาด้วยกันนะ คุณยิ่งรู้สึกว่าคนรักอะเขาพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อความสัมพันธ์ คุณมองเห็นความตั้งใจของคนรักในการที่จะฝ่าฟันทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ชีวิตคู่นะคะ หรือว่าทำให้อนาคตระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ยมันดีขึ้นคนรักของคุณเขามีความตั้งใจมากๆเลยอะที่อยากที่จะดูแลคุณนะคะ ถึงแม้ว่าตัวของเขาเองบางทีมีความไม่มั่นใจอยู่ในตัวเองนะ เขาว่าอาจจะไม่เคยพูดกับคุณตรงๆหรอก แต่ว่าคนคนนี้เขามีความกังวลอยู่ในใจว่าเขาจะสามารถดูแลคุณได้ดีไหม จะสามารถที่จะดูแลคุณได้ดีเท่าที่คนในครอบครัวของคุณเคยดูแลคุณไหม มันเป็นสิ่งที่เขากังวลใจมากๆ แต่ว่าเขาเองก็ยังพยายามอยากที่จะทำให้มันดีที่สุด เพราะเขาชอบคุณ เขารักคุณมากจริงๆ เขาเขารู้สึกว่าคุณน่ะ คือความรักที่มันเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาเลยนะคะ ไม่มีใครที่ทำให้เขาอะรู้สึกรักได้เท่าคุณมาก่อน คุณไม่ใช่แค่คนรักสำหรับเขานะ คุณเป็นแบบเพื่อน เป็นครอบครัวให้เขา เป็นคนที่เขารู้สึกว่า เขาเชื่อใจที่สุดอะบางคนคือเขาไม่เชื่อใจคนในครอบครัวเขาเท่าใจ เอ่อ เท่าแบบ เอ่อ มั่นใจในตัวคุณนะคะ เขารู้สึกว่ากับคุณแล้วอะมันไม่มีคำถามอะไรเลยที่เขาจะต้องรู้สึกว่าแบบเป็นกังวลใจอะเขารู้สึกว่าคุณไม่เคยคิดจะมาหลอกเขาหรือว่าไม่เคยคิดร้ายกับเขา คุณมีแต่จะพยายามส่งเสริมทำให้ชีวิตของเขามันดีขึ้น เขาเห็นในความซื่อสัตย์ของคุณ เขาเห็นในความแบบ พยายามที่จะทำให้ ความสัมพันธ์มันออกมาดี มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเองก็ต้องพยายามทำให้ดีเหมือนกัน เพื่อที่จะทำให้คุณไม่เสียใจที่เลือกเขานะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาสามารถเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีน ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่โรแมนติกมากๆเลยนะ คนรักของคุณนะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ชอบการ skinship ชอบการกอด การหอม การแสดงความรักในที่ Public นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มักจะมีการแสดงออกถึงความรักให้คุณเห็นอยู่บ่อยๆ แบบบอกรักคุณอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าการกระทำแบบเนี้ยมันทำให้เขาอะสามารถที่จะบอกคุณได้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน หรือว่าเขา appreciate การมีอยู่ของคุณได้มากแค่ไหนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบพยายามอะเขาอยากที่จะทำให้คุณรู้นะว่าเขาขอบคุณมากๆที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ ไม่ว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าเขาอะจะเลือกคุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็นแบบร้ายหรือดีหรือว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต เขารู้สึกว่าเขาได้เจอคนที่ใช่ที่สุดแล้วอะไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้วนะคะในชีวิตเจอกับคุณแค่คนเดียวก็แบบแฮปปี้ที่สุด เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Purity ความรักที่คุณมีกับคนรักของคุณเนี่ยมันเป็นความรักที่แบบเป็นความรักแท้จริงๆนะ มันเป็นความรักที่มาจากใจ ไม่ใช่รักกันเพราะว่าหน้าที่การงาน ไม่ได้รักกันเพราะว่าเธอสามารถให้อะไรฉันได้ มันเป็นความรักแบบที่เราสองคนน่ะทำความรู้จักกัน แล้วเรารักในด้านที่ดีของเขา ด้านที่ไม่ดีของเขาเราก็ยังรักอยู่ มันคือความรักแท้จริงๆอะที่มีนะคะ Separation สำหรับคุณแล้วอ่ะสิ่งหนึ่งที่คุณกลัวที่สุดในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคุณกลัวการที่จะต้องสูญเสียกันและกันไปคุณรู้สึกว่าเพราะความรักมันดีมากๆคุณเสพติดการที่มีความรักดีๆแบบนี้นะคะ คุณเลยกลัวมากๆเลยว่าเอ๊ะถ้าวันหนึ่งไม่มีคนรักอยู่อ่ะแล้วคุณจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปดีมันคือความรักคือทุกอย่างมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถขาดคนคนนี้ไปได้นะคะ Express your love คนรักของคุณน่ะดูสิเขาพยายามมากๆเลยนะในการที่จะโชว์คุณว่าเขารักคุณมากแค่ไหนผ่านจากการกระทำของเขาผ่านจากการบอกรักผ่านจากการที่แบบซื้อของมาเซอร์ไพรส์หรือว่าพาคุณไปดินเนอร์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่ามันคือภาษารักของเขา Soulmate คนรักของคุณเนี่ยเขามองว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขานะคือคนที่ถูกกำหนดมาแล้วนะคะว่าเป็นของเขาจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยไม่มองคนอื่นเลยอะเพราะเขารู้สึกว่าเขาได้เจอกับคนที่ใช่แล้วไม่มีประโยชน์ที่จะไปใส่ใจคนอื่นนะโอ้โหโชคดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนมิถุนายนยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้อยากให้ใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกันนะคะถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกันเจอกันคลิปต่อไปค่ะ